เรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการตั้งคำถามและก็ตอบคำถามเชิงเหตุผลค่ะ เรียนนะคะ เราก็มาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ เริ่มกันเลย ปราศัย ปราศาสตร์ ปริญญา ปรีชา ปรีดา การตั้งคำถามค่ะ การตั้งคำถามนะคะ ก็จะเป็นการตั้งประเด็น หรือข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดจากการอ่านนะคะ แล้วก็การดู การสังเกต การฟัง แล้วก็การดูหรือว่าการรับรู้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ตั้งคำถามเป็นข้อหรือว่าอาจจะตั้งเป็นประโยคก็ได้ ซึ่งการตั้งคำถามที่ดีเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นคำถามที่มีเหตุผลนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดกระบวนการคิดค่ะ วิเคราะห์ แล้วก็การแก้ปัญหานั่นเอง หลักลักษณะของคำถามเชิงเหตุผลนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ดีค่ะ ควรเป็นคำถามเชิงเหตุผลแล้วก็คิดวิเคราะห์ เรามักจะใช้คำว่า เพราะเหตุใด เพราะอะไรนะคะ ทำไม อะไร อย่างไร สาเหตุใด แบบนี้ถึงเรียกว่าเป็นคำถามเชิงเหตุผลนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ รู้จักวิเคราะห์ข้อความ และก็คิดหาหลักฐาน และก็เหตุผลมาเขียนประกอบนั่นเองค่ะ หลักทั่วไปนะคะของการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถาม จากการฟัง การดู และก็การอ่านเนี่ย ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆด้วยกันค่ะ หนึ่ง ก็คือก่อนที่เราจะตั้งคำถามเนี่ย เราก็ควรที่จะฟังแล้วก็ตั้งใจดูหรือว่าอ่านเรื่องนั้นเนี่ยให้จบนะคะ เพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นๆก่อน จากนั้นเนี่ยข้อสองเราก็จะเริ่มจดบันทึกค่ะ ระหว่างการที่เราฟังเราดูเราอ่านแล้วเนี่ยในเรื่องที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัย ได้แก่ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรแล้วก็เป็นผลอย่างไรนั่นเองค่ะ การที่เราจะตั้งคำถามก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ เมื่อเมื่อเราจดบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจับความใจความ หรือว่าประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราฟังเราดูหรือว่าอ่านให้ได้ค่ะ จากนั้นก็จะเริ่มตั้งคำถามที่มันชัดเจนตรงประเด็น ไม่กำกวมนะคะ ให้เหมาะสมถูกกาลเทศะด้วยค่ะ ห้า ก็คือใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ เข้าใจง่าย ใช้เหตุผลมามากกว่าอารมณ์หรือว่าอคตินั่นเอง หก ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ รู้จักคิดหลายแง่มุม เพื่อเพื่อจะได้ คำถามที่หลากหลายหลายแนวนั่นเอง อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนแสดงเอ่อเขียนตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามจากเรื่องที่เราฟังเราดูเรื่องกระเช้าสีดานะคะ เนื้อเรื่องอยู่ในหนังสือ วิชาภาษาไทย หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ซึ่งคุณครูแจกให้นักเรียนแล้ว ให้นักเรียนตั้งคำถาม ห้า ข้อนะคะ ในใบงานของเรา อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ